สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lula Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำนั่งร้านให้กับมะระขี้นกกันค่ะ มะระขี้นกเป็นผักกินผลแล้วก็สามารถกินใบได้ด้วยค่ะ เป็นไม้เลื้อยที่จำเป็นจะต้องมีนั่งร้านหรือค้างนั่นเองค่ะ สำหรับมะระขี้นกที่บ้านนะคะ เราปลูกใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ปลูกใส่กระถางนะคะ การที่เราปลูกใส่กระถางหรือถุงพลาสติกนะคะ ก็สามารถได้ผลเช่นเดียวกับที่เราปลูกลงดินค่ะ เพราะว่าการที่เราปลูกใส่กระถางเนี่ยจะช่วยลดในเรื่องของการกำจัดวัชพืชค่ะ ในส่วนของโรคแมลงนะคะ เราก็จะไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆนะคะ เราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้ฉีดพ่นไล่แมลงค่ะ น้ำส้มควันไม้ก็จะได้จากการเผาถ่านนะคะ กลิ่นของน้ำส้มควันไม้เนี่ยนะคะ แมลงจะไม่ชอบค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราฉีดเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ แมลงเนี่ยจะไม่มาเข้าใกล้เลยล่ะค่ะ การที่เราทำนั่งร้านให้กับมะระขี้นกเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ก็เพื่อสะดวกในการเก็บเกี่ยวผลผลิต ไม่ว่าจะเป็นยอดหรือว่าผลนั่นเองค่ะ จะง่ายหรือจะยาก เดี๋ยวจะอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมในคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ เชิญเพื่อนๆรับชมนั่งร้านมะระขี้นกที่ทำจากไม้ไผ่ แล้วก็ฟังเสียงนกเสียงไก่นะคะ นี่คือเสียงจริงค่ะ ไม่ได้แบบใช้เอฟเฟกต์หรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ฝากข้อความไว้ใต้คลิป แล้วจะกลับไปเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ